สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์ประชาสัมพันธ์สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวนหนึ่งชุด สิบสอง นายพร้อมด้วยยุทโธปกรณ์เตรียมความพร้อมไว้ณที่ตั้งหน่วยพร้อมออกเดินทางให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยห่วงวันที่ สิบสองถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเรื่องภาคใต้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและเกิดดินโคลนถล่มได้ทั้งนี้หน่วยได้ดำรงการติดต่อและติดตามสถานการณ์กับ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยจังหวัด และผู้นำชุมชนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดเพื่อให้สามารถออกช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีเมื่อมีเหตุสาธารณภัยณบ้านหนองโละหมู่ที่ห้าตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดนี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่จบข่าวสุรยาเจโซอ่าน